เรารู้สึกเหมือนติดคุก แล้วเราจะออกจากตรงนั้น เป็นประสบการณ์ที่แย่ที่สุดในชีวิตเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันมีเรื่องเอ่อยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็ปาร์ตี้ได้เงินเยอะ มีเงิน อุ้ยซื้อช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นสักพักบงค่ะ Angele Anang นะคะ ผู้ชนะจาก Drag Race Thailand Season สอง ค่ะ มันเป็นโอกาสที่ดี เพราะว่ารายการนี้มันคือรายการที่ worldwide ระดับโลก เราอยากจะ express ตัวเอง อยากจะแบบว่าโชว์ของด้วยอะไรอย่างเงี้ย เราเราเห็นว่ามันเป็นการ drag การแต่งตัว การทำชุด การ perform แล้วก็แบบมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มัน challenge อย่างการแบบแต่งเพลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เดินรันเวย์สนุก เราก็เราเราคิดว่ามุมมองของเรานะ การที่ได้เป็น transgender ที่ที่เป็น drag คนแรกเราว่ามันมันไม่น่าแปลกใจ เพราะว่าก็ drag ก็ develop มาจาก transgender เหมือนกัน มันเหมือนการวิวัฒนาการของของ drag ของ transgender ของเอ่อ แอล จี บี ที เนี่ย ตรงเนี้ยก็แค่ต่างจากว่าที่นู่นเขาเขาจะมีเอ่อความแฟชั่นเป็นหลักความแฟชั่นเป็นหลักของเราก็จะเป็นการโชว์ perform เป็นหลัก ก็คือของเราก็จะมาจากนางโชว์ทางกันตนาเขาก็พาเราเอ่อไป on tour ที่นิวยอร์กที่พายแคนาดา แล้วก็แบบตอนนั้นเราไปในฐานะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ส่วนใหญ่เราจะโฟกัสที่ตัวเราเองมากกว่าที่เราก็คือเราจะใช้สื่อตรงนี้ที่อยากจะขับเคลื่อน transgender drag เป็นที่ยอมรับในสังคมที่จะ express แอล จี บี ที ค่ะเราเป็นนางโชว์แล้วเรามาเข้ามาทำงานใน theater ครั้งแรกที่ที่กรุงเทพตอนนั้นอายุสิบแปดมันจับพลัดจับผลูมาได้เพราะว่าอยู่ที่บ้านเราจะชอบเต้นแล้วเพื่อนเขาดูโซเชียลมีเดียตอนนั้นเป็น Socialcam แล้วมีหญิงออยคาลิปโซตอนนั้นกำลังดังเขาก็ประชาสัมพันธ์เขาก็ประชาสัมพันธ์ว่าต้องการนักแสดงอืมก็ได้เพราะว่าแบบเออก็สายเต้นแล้วเราแล้วเราจะชอบชอบแสดงชอบ acting ด้วยอืมเราจะมีเราจะมีตรงนี้จุดเปลี่ยนตอนนั้นก็คือมันมีเรื่องเอ่อยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็ปาร์ตี้ได้เงินเยอะมีเงินอุ้ยซื้อช้อปปิ้งนู่นนี่นั่นสักพัก บง ตอนที่ลงมาจาก theater อ่ะพี่ dance กัปตันเขาก็ลากลากเรามาเราก็ไม่อยากจะออกไปไหนแล้วเพราะว่าเราไม่อยากให้ใครเห็น แต่พอเราถึงมือพ่อปุ๊บ แบบ อ่อนเลยอ่ะขามันอ่อนแล้วแบบเราเหมือนแบบ เราเหมือนเราอุ้ยมีคนมาช่วยเราแล้วอะตอนนั้นน่ะ เราก็ยังชักอยู่ก็เลยได้ไปบำบัดที่โรงพยาบาลจิตเวชเรารู้สึกมันอยู่ในคุกอะตอนนั้นน่ะเพราะว่าเราเป็น กระเทยคนเดียวที่อยู่ในในในห้องคุมขังชายล้วนเลย ถ้าเกิดเราเราคลุ้มคลั่ง เขาก็ฉีดยานอนหลับให้เรา เราได้อยู่ในในนั้นได้แค่สองอาทิตย์ เราตัดสินใจบวช เพราะว่าเราอยากบวชตั้งนานแล้วผมที่สวยมากผมยาวมากผมบิยอนเซ่ผมจริงของฉัน หั่นหั่นเองนั่งหั่น อยู่บนบ้าน เขาจะมองเราเป็น sex subject อืม ทั้งในสถานที่บำบัดมันควรจะเป็นสถานที่แบบ บำบัดเราอะ แต่มันก็มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอะ และในวัดด้วย ซึ่งเป็นสถานที่ศาสนา ก็เป็นเณร เขาก็เข้ามาหาเราในกุฏิ แล้วก็บอกว่าแบบ ช่วยหน่อยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่เราตอนนั้นเราไม่ได้อยากมีเซ็กเลย แล้วเราก็แบบเบลอเราเพราะเรากินยา เราอยากสึกมากอยากสึกมากๆ เราก็เลยขอให้ให้พระสึกให้โดยที่ไม่ได้บอกใคร โลกเรานี่มันไว้ใจอะไรไม่ได้เลย โอกาสพยายามที่จะขับเคลื่อนสังคมเพื่อความเท่าเทียมความเสมอภาคและการให้เกียรติซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ บนโลกใบนี้ตอนนี้มัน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 มีแต่อะไรที่มันไม่แฟร์เนาะเราก็อยากอยากจะเป็นแบบกระบอกเสียงที่จะ ให้คนระลึกถึงตรงนี้อย่างอย่างอย่างเรื่องเอ่อสมรสเท่าเทียมซึ่งสำคัญมาก แล้วตอนนั้นก็มีเรื่องของ Black Lives Matter ที่ค่อนข้างจะรุนแรงในฝั่งสหรัฐอเมริกา มันทำให้เราเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำแคมเปญ ProudDarker ขึ้นมาก็คือแคมเปญที่เอ่อเห็นความสวยงามของคนผิวเข้ม คนไทยส่วนใหญ่เป็นคนผิวเข้มอ่ะอืมเราอยากจะให้เราคนไทยภูมิใจตรงนี้ว่าผิวเข้มเนี่ยเป็นผิวสีสีผิวที่สวย จากประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมา มันสอนเราหลายๆอย่างว่า เราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะพลาดหรือคุณจะหลงผิด หรือคุณจะแบบทำเรื่องร้ายมาคุณเริ่มต้นใหม่ได้เสมอคุณกลับมาเป็นคนดีได้เสมอคุณกลับมา ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นได้เสมอแล้วคุณก็สามารถช่วยคนอื่นได้อีก ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ Angele Anang นะคะ ทุกช่องทางเลยทั้ง เอ่อ Facebook YouTube แล้วก็ Instagram นะคะ Twitter อืม Twitter ก็ค่อนข้างแซ่บอยู่ตอนนี้ ถ้าเกิดอยากจะเจอตัวจริงก็มาได้มาดูโชว์ได้ที่ร้าน Stranger Bar แล้วก็ House of Heels นะคะ